เดี๋ยวอาร์มจะทำหน้าที่เป็นคนถามคำถามให้กับผู้บริหารให้นะครับ Okay, so let's start with the very first question once again. Um, we would like to know what are the initial um, criteria for songwriters and composers to join us, SonyMusicPublishing? Guy?
So, I mean, we don't have specific criteria for songwriters. Um, as the number one publisher, we sign songwriters from all genres, um, in all walks of life, in all countries around the world. Um, and so coming into Thailand, we will respect and enjoy the various genres that Thailand has to offer. And will, of course, uh, you know, try and have careers together with Thai writers across the board, across the various genres. Um, we have the infrastructure to do it. We have the global infrastructure to do it. Um, and we think that collaboration will be hugely successful. So the criteria is as wide as the criteria can be.
Thank you. ก็เมื่อสักครู่นี้ครับอาร์มได้ถามไปนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมีหลักการอะไรให้นักแต่งเพลง หรือว่านักประพันธ์เพลงที่จะเข้ามาร่วมเซ็นสัญญากับเราไหมคือมีหลักเกณฑ์อะไรหรือเปล่านะครับ สิ่งแรกเลยต้องตอบก็คือไม่มีเราเปิดกว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้จริงๆนะครับในฐานะที่เราเป็นบริษัทอันดับหนึ่งในการดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลง ในฐานะของเนี่ยฮะ Music Publisher เนี่ยนะครับ เราดูแลเพลงทุกประเภทเพลงทุก genre เลยนะครับจะเป็นเพลงประเภทไหนก็ตาม การที่มาที่เมืองไทยก็เช่นเดียวกัน จะเป็นเพลงไทย หรือจะเป็นเพลงแนวไหน เราพร้อมเปิดรับทุกประเภทเพลงเลยนะครับ ไม่มี criteria ไม่มีหลักเกณฑ์สำคัญให้เราได้ดูแลนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ไปต่อนะครับคำถามที่สองครับ อยากจะถามความสำคัญของการมีบริษัทที่ดูแลลิขสิทธิ์ให้นักแต่งเพลงทำไมถึงต้องมีบริษัทลิขสิทธิ์แบบนี้นะครับ So um, still asking this one's for you, Guy. So what is the importance of having a publishing company manage copyright for songwriters and why?
Well, I mean, songwriting and the income that results and the careers that result is a, is a very distinct part of the music business. It's a separate part, uh, and it's an extremely important part of many, many um, artistic careers. And the, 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 the company that specializes in looking after the, that part of someone's career is a music publisher. So the music publisher has the wherewithal to do it, the expertise to do it, the creative uh, integration globally to do it, the administration system to do it, um, the licensing teams to license those songs to film and television, ad- advertising. And so any songwriter looking for a career in songwriting that will last throughout their life, and in many instances the lives of their, their, their offspring, um, should sign to a music publisher to guarantee that, that lengthy career.
Thank you, sir. คำตอบนี้นะครับที่ถามถึงความสำคัญว่าทำไมต้องมีบริษัทที่มาดูแลลิขสิทธิ์ของนักประพันธ์เพลงนักแต่งเพลงนะครับ ท่านบอกว่าเพราะว่าศาสตร์ในการดูแลลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นศาสตร์เฉพาะพูดง่ายๆคือศาสตร์เฉพาะทางนะครับมันไม่เหมือนกับศาสตร์ที่ศิลปินเขาต้องใช้ความสามารถของเขา มันแยกออกมาเลยนะครับ ก็นี่แหละเป็นความเชี่ยวชาญของบริษัทของเรา บริษัทที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ต้องมีความเข้าใจ มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกป้องสิทธิทางด้านกฎหมาย ความเชี่ยวชาญ ตัว licensing นะฮะตัวลิขสิทธิ์เอง เรามีทีมโฆษณา ทีมต่างๆที่เข้าไปดีลในแต่ละส่วน ซึ่งแตกต่างกัน จึงได้บอกว่าเป็นศาสตร์เฉพาะนะครับไม่เหมือนศาสตร์ของศิลปิน แล้วก็เราพร้อมที่จะเข้ามาช่วยดูแล และก็สนับสนุนในส่วนนี้ให้กับศิลปิน จริงๆ แล้วดูแลกันยาวๆแทบจะเรียกว่าตลอดชีวิตของศิลปินก็ว่าได้นะครับ
ครับจริงๆมีเสริมแบบนี้ด้วยครับก็คือหมายถึงว่าการที่เป็น songwriter ครับมันมาพร้อมกับรายได้เนาะการที่เราจะถืออาชีพนี้ให้รอดได้อะมันต้องมีทุกคนต้องมีกินมีใช้แหละแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เลือก Music Publisher อะครับมันจะทำให้เป็นตัวแทนของเขาในการที่ตอบรับว่าเขามีกินมีใช้หรือมีอาชีพที่มั่นคงในส่วนนี้ ดังนั้นจริงๆเราถึงบอกว่า Label กับ Publisher หรือว่า Society ต่างๆ มันถึงทำหน้าที่แยกกันเพื่อเราดูกันแต่ละอันที่องค์กรที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือหน้าที่ของ Publisher หลักๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับคุณทัศน์ครับเป็นคำตอบดีผมขออนุญาตถามคุณทัศน์ต่อเลยนะครับ
โอ้ครับ <laughs> ครับ
คำถามไทย I said he has very good answer, so I continue to ask him.
Oh, I see. Yeah, good.
Alright.
ครับถามนะครับว่าบริษัทของเราครับ Sony Music Publishing มีแผนในการสนับสนุนนักแต่งเพลงไทยยังไงบ้าง
ครับ
แล้วเราจะผลักดันนักแต่งเพลงไทยไปสู่เวทีระดับโลกยังไงได้ครับ
ครับเออจริงๆ อย่างที่บอกไปอะครับเมื่อกี้ในช่วงของข้างบนนะครับเราแบ่งเป็นทั้งหมดสองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือในแง่ของการให้ความรู้ความเข้าใจแล้วกันว่าสิทธิ์คืออะไรเพราะจริงๆแล้ว เอาพูดกันตามตรงเอ่อพี่ๆน้องๆคนแต่งเพลงหลายคนนะเขาอยากทำผลงานเพลงให้ดี แต่เขาจะไม่ทราบเลยว่าดีแล้วยังไงต่อ เขาจะรู้อย่างเดียวว่าผลงานเขาดีแหละ แล้วเขาอยากให้คนอะฟังที่สุด แต่ทำยังไงถึงให้คนไปถึงคนฟังมากที่สุด อันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะช่วยเขาในส่วนหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วเอ่อ Music Publisher ครับก็เป็นคนที่เป็นสามารถให้คำปรึกษาได้นะครับดูแลได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอ่อลิขสิทธิ์กฎหมายเอ่อการได้รายได้นะครับ monetize ต่างๆนะครับรวมถึงความถูกต้องแม่นยำต่างๆ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งแต่จริงๆแล้วส่วนที่สองอะครับในส่วนของของนักแต่งเพลงต่างๆเองอะครับเขาต้องมั่นใจด้วยแหละว่าการที่เพลงของเราไปถูกใช้นั้นน่ะมันไปถูกใช้ที่ไหนบ้าง และรายได้กลับคืนมาได้อย่างไรนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นในส่วนของ Publisher คำถามที่สองเมื่อกี้ของคุณน้องอาร์มมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเมื่อกี้มีสองส่วนมีคำถามอันหนึ่งไหมด้านหลัง
ในส่วนของการสนับสนุนนักแต่งเพลงไทยแล้วก็ผลักดันให้เขาไป global stage
ผลักดันใช่ ไหม โอเค ส่วนผลักดันนะครับ แน่นอนว่าพอเรามี global network อะครับ อย่างที่บอกไปว่าเรามีสิบ ห้าสิบ สาขาทั่วโลกนะครับ ก็จริง ๆ แล้วเพลงตอนนี้มันเป็น digitalize มากๆเนาะ ทุกคนสามารถฟังเพลงว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดพอเวลาเกิดใช้งานตรงนั้นแล้วเนี่ย การผลักดันเกิดขึ้นมันมีได้หลายทางมาก ไม่ว่าจะเป็นการ income ที่กลับมาครับ รวมไปถึงกับการที่มี opportunity หรือโอกาสในการที่จะไปต่อยอดกับตลาดนั้นๆ ดังนั้นจริงๆแล้วครับตลาดของเราตอนนี้ถ้าอยู่แค่ domestic อย่างเดียวมันได้ก้อนหนึ่งแหละ แต่จริงๆถ้าเป็น international ครับหรือการส่งออกไปข้างนอกอะครับก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่ได้ได้รับกลับมา ดังนั้นจริงๆการผลักดันของเราอะครับเลยเลยถูกบอกว่า นักแต่งเพลงหลายคนควรจะมี Music Publisher ที่มั่นใจและเชื่อถือได้ ก็จะสามารถได้รับค่าตอบแทน fairly use practice global practice ต่างๆนะครับแล้วรับรองว่าโปร่งใสเอ่อโปร่งใสนะครับแล้วก็คิดว่าแต่ละคนก็น่าจะเอ่ออยู่ใน practice นี้ แล้วก็เป็น global practice standard ที่ดีกับเขานั่นเองครับ
ขอบคุณมากครับ ชัดเจนครบถ้วนเลยนะครับ คำถามต่อไปครับ นี้จะกลับมาถามคุณแดเนียลบ้างนะครับ อยากจะรู้ในแง่มุมของบริษัทของเรา Sony Music Publishing นะครับ ได้ใช้ Data Analytics ในการวางแผนกลยุทธ์เรื่องลิขสิทธิ์เพลงยังไงบ้างครับ So here's this one's for you, Daniel. Um, how does Sony Music Publishing use data analytics in developing strategies for music copyright management?
Well, I think the music industry today, it's no secret that it's all about digital and digital streaming. And along with that, we have data. And data in any sector is key. So Sony Music Publishing leverages data analytics, not only to protect intellectual copyright, use of that, to drive our revenue streams, as well as provide world-class so- services to our songwriters. Some of the, some of the things we do with, our, with data analytics, we do royalty tracking and transparency. Thereby we look at what's happening on the, on the uh, streaming services, we track, we look at look the usages, and we ensure accurate accounting to our songwriters. We also look for signing songwriters and development of songwriters. As, as songs get played on the streaming services, the trends develop, new genres come to life, we can track those and we can look at sign those songwriters. Um, we also optimize our revenues. We, we look at new licensing avenues by having that data and analyzing it. And then last and most importantly, we also look for infringement of people's mm. copyrights mm. to make sure that we, we track those and we can actually then monetize those.
Thank you, sir. ก็พูดถึงในโลกยุคนี้ทุกอย่างมันเป็นดิจิทัลแล้วจริงๆนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับ ในส่วนนี้ก็คือข้อมูลข้อมูลคือกุญแจนะฮะ Data is the key นะครับก็แบ่งออกเป็นหลายส่วนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตรวจสอบจัดเก็บ royalty ให้มันมีความโปร่งใสนะครับการเซ็นสัญญา และก็การพัฒนากับนักแต่งเพลงนักประพันธ์เพลง การหาโอกาสเพิ่มรายได้ให้กับพวกเขานะครับ มีการพูดถึง license แล้วก็เทรนด์ของตลาดด้วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็สิ่งที่สำคัญมากคือการตรวจสอบและก็การละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ อันนี้คือส่วนที่ทางเราใช้นะฮะ Data Analytics เข้ามาช่วยนั่นเองครับคำถามต่อไปขออนุญาตกลับมาถามคุณทัศน์ต่อนะครับ
ครับ
พูดถึงการเปลี่ยนแปลงด้านกฎหมายลิขสิทธิ์ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของบริษัทยังไงบ้างครับ
อืม เอ่อแน่นอนครับว่ากฎหมายเนี่ยแต่ละอันนะครับก็มีส่งผลตลอดในทุกด้านนะครับในแง่ของทางด้านธุรกิจเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมายเพื่อเอ่อรองรับผลประโยชน์หรือในการในส่วนของการเอื้อประโยชน์ต่างๆ หรือว่าจริงๆแล้วเอ่อกฎหมายในแต่ละอันนะครับมันมันมีแง่มุมต่างๆที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะของตรงนั้นคือ รู้กฎหมายไม่รู้ว่านำไปใช้อย่างไร อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าที่ผมอยากจะ emphasize มันตรงนี้นะครับว่ากฎหมายลิขสิทธิ์ของมันอ่ะมันมีข้อจำกัดของมันอยู่แหละ แต่ข้อจำกัดของมันแต่ละอันนะครับเราจะรู้ว่าสิทธิ์ของเรามีอะไรบ้างอ่ะการอ่านแค่ตัวหนังสือกฎหมายมันนี่ก็ยากแล้วอ่ะแต่เราต้องตีความเข้าใจของมันอีกว่าคืออะไร ดังนั้นจริงๆแล้วการที่เราไปอ่านเองมันอาจจะไม่เข้าใจ แต่การเข้าใจแล้วมีบริษัทที่เราเชื่อถือได้ แล้วก็สามารถแนะนำได้ แล้วรวมไปถึงการนำไปใช้ได้ด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้ ecosystem ของมันนะครับมันดีมากกว่าขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอน
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ เข้าใจแล้วก็รู้ว่านำไปใช้ได้อย่างไรก็คือเข้าใจอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ So the last one is for you, Carol.
Okay.
Alright. This one is, how does Sony Music Publishing promote the growth of emerging songwriters?
I think the forefront thing is to get the writers be connected. As you can see uh, from the um, uh, songwriters' congratulations message, you, you can see the songwriters from all over, like uh, for this part, Asia is are connected. And also now we have our local dedicated team in Thailand. Uh, will provide creative services, will uh, exploring uh, potential collaborations and also co-writing activities. Ultimately, the purpose is to have great work, have good creation activities, and, and have good words for good songs. And ultimately, yes, our songwriters have like really have a fair return to their creations.
Thank you, Carol. เมื่อสักครู่นี้ที่ถามไปนะครับบอกว่าบริษัทของเรา Sony Music Publishing เนี่ยเรามีแนวทางในการส่งเสริมการเติบโตของนักแต่งเพลงหน้าใหม่ของเมืองไทยยังไงบ้างนะครับ ก็ที่ได้พูดไว้นะครับบอกว่าอยากให้นักแต่งเพลงได้เชื่อมต่อกัน อันนี้คือส่วนที่สำคัญก็คือการ connecting นะครับได้เชื่อมต่อกันได้รู้จักกัน ก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ใน วี ที อาร์ การแสดงความยินดีก็จะเห็นว่านักแต่งเพลงชาวเกาหลีชาวที่ไต้หวันที่ฮ่องกงก็มาแสดงความยินดีกับเราได้เช่นเดียวกันจะ connect กันหมดเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราเนี่ยมีทีมไทยทีมคนไทยเนี่ยที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงด้วยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำโปรเจกต์ที่สร้างสรรค์จอยกันของนักแต่งเพลงชาวไทยนักประพันธ์เพลงชาวไทยกับคนไทยเองหรือแม้กระทั่งชาวไทยเองกับชาวต่างชาติด้วยนะครับสำคัญก็คือเรื่องของการเชื่อมโยง connection ระหว่างนักแต่งเพลงนั่นเองนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับ โอเค ได้ครับ
โอเค
เรียบร้อย โอเค
ท่านไหนมีเพิ่มเติมไหมครับไม่มีนะครับ Alright, so just that's it.
โอเค ได้ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
Thank you very much for
Thank you.
ขอบคุณครับ
all the members of the press. Thank
Thank you.
ขอบคุณนะคร
you for joining us
Thank you
ั บ
for this session.
very much.
Thank you for our thank you.
Thank you.
Oh, let's have a quick photo opportunity.
I'll take the photos.
Yeah, photo
Standing
Yeah.
session, please.
Okay. Okay, standing here. All right.
Okay.